อาหารเรามาแล้ว อาหารมาแล้วเราก็ต้องมากินกันนะ อย่างแรกต้องมีข้าวสวย นี่ข้าวสวย กับเฟรนช์ฟรายแล้วก็ตัวเด่นของเรา เนื้อฉ่ำมาก ฉ่ำ
อ้าวข้างในยังไม่สุก โอ้ my god
ข้างในยังไม่สุก คนนี้ทำไม่สุก
ถ่าย อย่าถ่ายอย่าถ่ายไอ้เขา ไม่ต้องไม่ต้อง
ก็ถ่ายอยู่เนี่ยถ่ายโซเชียลมีเดียให้ดูเลยถ่ายจริงไม่ได้โกหกเนี่ยใช่ไหมทุกคน
เดี๋ยวไปทอดต่อแป๊บนึง
ไปเลยชิวชิว ชิว ไปเลย ดูเลยครับเราแกะที่สุด เราก็แค่เหลือแค่เฟรนช์ฟรายที่อยู่ในประดับตกแต่ง เนาะ ตอนทอดรู้สึกฉ่ำไหม ตอนทอดรู้สึกฉ่ำไหม
ฉ่ำครับ
ชิ้นนี้ไม่สุกต้องมาโทษคนนี้นั่นแหละ เข้าใจไหม กระทะทอดให้สุกด้วยนะ ลูกพี่เรายังไม่สุกเลย
โอเค
เพราะคนนี้คนเดียว เอ้ย เอ้ย เอาทำไมแบบนี้ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุกแล้วอ้า
เดี๋ยวพ่อเรียกไปรอแป๊บนึง แป๊บเดียวก็สุกแล้ว
ต้องมารอ คนทำช้า เดสเบลโอ้ไม่เป็นไรโอเค เดี๋ยวก็จะมาเดินเล่นถ่ายไปเรื่อยอ่ะ เดี๋ยวจะมาเดินเล่นถ่ายไปเรื่อยอ่ะ นี่หมุนรอบโต๊ะหมุนรอบโต๊ะเอาจริงก็ดีอยู่นะ ยังไม่เหนื่อย แค่วิ่งก็ยังได้ เราก็วิ่งกันต่อ1 ชั่วโมง ผ่านไปโอ้ย วิ่งแบบไม่ได้ถ่ายเนี่ยเหนื่อย โอ้จริงพูดผิด แค่เมื่อยขาเฉย คีย์บอร์ด ของไอ แล้วก็เมาส์ สุกหรือยัง โอเคขอบคุณ นุ่มจริงนะไม่ได้โกหก มา ดูตอนหั่นกันเลย โอ้ย น่ากิน ต้องยกให้เลยอันนี้ต้องยกให้เลย ต้องยกให้เลย อันนี้ต้องยกให้เลยต้องยกให้เลย อร่อยอันนี้อร่อย ตีตุก เดี๋ยวก็จะเมื่อกินกันเลยนะอ๋อถ่ายไปยาวๆถ่ายไปยาวโอ้อาหารเน่า ไหนวะเวลาพ่อถ่ายพ่อไม่ได้ตัดต่อ พ่อกดตรงนี้ใช่ไหม stop เดี๋ยวก็ถ่ายเดี๋ยวก็เปิด โอ้ทุกคนไม่มีอะไรอย่าไปหาทำตาม เดี๋ยวจะสวล เหลือกระดูกไว้ให้เลยเดี๋ยวนายแทะเอง ไอ้กระดูกมา
เดี๋ยว
ไม่เอากระดูกมาให้โอ้ย เดี๋ยวแค่นะ อุ้ยร้อน แต่เขาให้ข้าวมาเยอะอยู่นะ ก็ใช้ได้
เป็นไงสุกยัง
ยังเลย เดี๋ยวก็จะเริ่มกินกันเลยนะ เข้มข้น นี่เนี่ย อร่อย อร่อย เมื่อกี้ตกมีสิกินต่อแล้ว เดี๋ยวลองชิมกรอบๆ โอ้ อร่อย อร่อย หนังอร่อย ลองกินหนังผสมเนื้อบ้าง อ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวจะกิน กันต่อ